มาวัยรุ่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้จะไปไหนก็ตกมันแถวบ้านแล้วกันนะครับวันนี้เอาตะโขงมาขยี้คลองใกล้บ้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นปลาป่าปลาคอกเยอะแยะไปหมดนะครับดูคลิปนี้จบอย่าลืมนะถ้ามีตะโขงอยู่ในมือนะครับหรือใครยังไม่มีรีบซื้อเลยนะแล้วออกไปตกปลากันวัยรุ่นมาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับวัยรุ่นนะครับมันเกิดจากช่วงเนี้ยน้ายูนะครับไปที่ไหนก็ไม่แห้วไปที่ไหนก็โดนปลานะครับมันไม่ได้คุยนะถ้าลองใครติดตามดูก็สังเกตคลิปเอาแล้วกันนะครับไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนี้ปลามันเยอะน้ำมันขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาคอกปลาป่านะครับเต็มไปหมดเลยนะครับน้ายูก็เลยคิด
ตรงนั้นตรงนี้มีหลุดนะครับ แต่ก็ 2 ครั้งแล้ว
challenge กับตัวเองมานะครับว่าแบบเอ้ยอยากไปแบบที่ที่มันใกล้บ้านเรานะครับสะดวกด้วยไม่เปลืองน้ำมันและที่สำคัญนะครับก็อยากจะให้นักตกปลามือใหม่ได้เห็นนะครับว่าที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีปลาแน่นอนนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปเขื่อนไปอ่างเก็บน้ำไกลๆสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตก เอาเรือลงเสร็จปุ๊บนะเป็นไง ฝนตกนะครับไม่เป็นไรตกแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น คลองท้ายบ้านเลย คลองแถวบ้านเลยนะครับวันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับน้ำมันขึ้นมาเยอะมากนะครับปกติผมนี่นะเอาลงเหนื่อยวันนี้นี่เป็นไง เอาลงสบายมากเลยนะครับเดี๋ยวรอฝนเบากว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปลุยกันโอ้โหหลังฝนตกผมว่าน่าจะกัดดีตอนนี้เป็นเวลา 8:51 น.สายนะวันเนี้ยแต่ คนจะหมานอะ ตกตอนไหนเดี๋ยวก็ได้ปลาเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับวัยรุ่น ก็อย่างที่น้าเขาบอกไปนะครับตกตอนไหนก็ได้ปลาคนมันหมานอะไรประมาณเนี้ยนะ
ที่อะไรจิกวะ
อนุญาตให้หมั่นไส้คลิปนี้ได้นะเพราะว่าตอนนี้ภาคเองก็รู้สึกหมั่นไส้ตัวเองเหมือนกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกก็เรียกอรรถรสนะครับนะลงมาไม่ทันไรก็เจอคอกเลยเอาเรามาตามตีคอกชะโดกันนะครับนะ
ขึ้นดีๆตีให้ไวถ้าตีได้ให้ 3,000ยังดุเลยอะเจ็ตโคกทำไมเอาทีวะ ค่อนข้างที่จะดุเลยนะครับ โอ้โหเหี้ยไม่ทัน กัดปะเนี่ย ผมว่ากัดในหญ้านี่แหละมันพาเข้าหญ้าแล้ว อยู่ในนี้เลยอยู่ในป่าเลย ขึ้นในป่าเลย ขึ้นในป่าเลย ตายตรงนี้แหละนี่ไงขึ้นในป่าเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อย่างที่เห็นนะฮะคอกนี้มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปรังแกเด็กเลยนะครับนะไปกันต่อดีกว่าวัยรุ่นหลังจากนั้นนะครับผมก็มาเจอซุ้มไผ่ซุ้มนี้นะครับแล้วก็แหม่มันสวยมากๆเลยนะครับมาดูกันครับว่าจังหวะนี้จะเป็นยังไง วัยรุ่น
นี่ไง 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 นั่นไง โอ้โหเหี้ย โคตรกากเลย ตามันฝ้าฟางหรือยังไง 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 เรียบร้อยป่า ตามันฝ้าฟางหรือยังไง ป่าตัวนี้เท่จังวะ
สนใจครับวันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศตะโขงวัยรุ่น หลังจากที่ตีข้อไปตอนเช้าแล้วก็หลุดไปนะครับวัดไม่โดนนะไอตัวเล็กๆที่ฟุตเทจด้านหน้านะครับแล้วก็มาได้ปลาป่าตัวนี้นะครับที่ซุ้มต้นไผ่นะครับก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับนะทั้งคลองเลยก็ไม่มีอาการกัดไม่มีอะไรเลยนะครับนะแล้วก็ฟุตเทจเนี่ยที่ FC เห็นเนี่ยมันน่ามีปลาช่อนมากเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยนะครับก็ลงคลองเนี่ยหลายครั้งนะครับวันนี้มันเป็นวันที่น้ำมันท่วมเข้าไปข้างใน มันน่าโดนมากเลยนะผมกะว่าเดี๋ยวเนี่ยนะครับถ้าคลิปนี้จบหรือยังไงเนี่ยอยากจะไปซ้ำเหลือเกินผมว่าน่าจะมีตัวอยู่นะครับแต่มันจังหวะอาจจะไม่ได้เจอกันนะก็ตีตีไปไม่มีนะครับเราก็ไปกันต่อนะครับจนมาถึงนะครับที่มันสุดแล้วนะครับคือสุดคลองแล้วนะครับมันจะมีสะพานกั้นอยู่คือตอนที่ผมไปตอนเนี้ยนะครับน้ำเนี่ยนะครับนะสูงแล้วแต่ยังสูงนะครับไม่ท่วมนะครับไปจนถึงแบบตอสะพานนะครับถ้าท่วมไปถึงตอสะพานนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยนะครับสามารถที่จะลอดได้แล้วนะครับไปได้อีกไกลมากๆเลยนะครับกับคลองนี้นะครับถ้าใครเป็นคนปราจีนก็คงจะรู้กันอยู่ว่าคลองไหนนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมาดูเจ้าชะโดตัวนี้กันว่าจะกัดเดือดขนาดไหนวัยรุ่น
อุ้ยจิบ อุ้ยจิบ นั่นไงจิบ นั่นไง จิบ เอ้ยเต็มแขวอยู่ เจ็บ นี่ตะโขงวัยรุ่นนะครับนี่เป๊ปซี่ ตัวนี้ก็ประมาณสัก โลนิดๆได้ไหม นะครับโลกว่าๆนะครับนะสนใจนะครับวันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศนะครับตะโขงคลองใกล้บ้านก็โดนนะครับโดนหมดแหละนะครับนะชะโดมีทุกที่นะครับนะเค้นๆหน่อยหานิดนึงนะครับและใช้ตะโขง action แปลกใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับสนใจนะครับวันนี้นะมีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศวัยรุ่นตะโขง และชะโดบอสในวันนี้นะครับนะก็เป็นคลิปนี้เลย footage นี้เลยนะครับนะเป็นปลาคอกนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะอยู่ไล่คอกยังไงนะครับแต่ต้องบอกด้วยว่าแม่คอกเนี่ยมันกัดที่จะค่อนข้างง่ายนะครับทุกคอกเลยนะครับในคลองเนี่ยตอนเนี้ยนะครับกัดที่จะค่อนข้างง่ายเดี๋ยวดันน้ำเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเขาไม่หายไปซะก่อนเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับจังหวะเขาก็แบบหนีแล้วแหละนะครับแต่ว่าเราก็ตามไปนะครับแล้วก็เขาก็ออกมาพอดีนะครับมาชมจังหวะนี้กันวัยรุ่นนี่คือชโด trophy ของวันนี้และทริปนี้เลยครับ FC วัยรุ่น
โอ้โหโดน โดน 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 โอ้ยมีไซส์ โดน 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 เฮ้ยมีไซส์ว่ะ เฉียงอยู่เว้ย เฉียงอุ้ยเชี่ยไปข้างหลังเลยอุ้ยมีไซส์มีไซส์ เขียวมันเลยโอ้โหตะโขง มีไซส์ เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย มีไซส์วัยรุ่น ฮึบ มา อุ้ย วัดเลย
หลอกโดนขนาดนี้ไม่หลุดหรอก ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวปล่อยไปเลี้ยงสู้ต่อหูย เหลืองเกตเสร็จโดคอกนะครับนะสนใจตะโขงนะครับวันนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศวัยรุ่นจะป่าจะคอกครอบคลุมทั่วหน้าน้ำจืด
แล้วหลังจากนะครับที่ตีปลาคอกตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ต้องบอกว่ากัดดีมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีไซส์เท่าไหร่นะครับเต็มที่ไซส์ที่ได้จากหลังตัวเนี้ยนะครับที่ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นไซส์ประมาณโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยนะว่ามันมากัดแบบไม่ให้เหงาแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับนะกัดจนลืมเวลาเลยนะครับจริงๆแล้วมันเย็นมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับฝนนั้นมันตกหลายรอบตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับแต่มันตกตกหยุดหยุดตลอดนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันมาตกรอบสุดท้ายเนี่ยแรงมากๆเลยตัดสินใจนะครับที่จะกลับนะครับผมก็ถือว่าหมายนี้นะครับวันนี้เนี่ยกัดค่อนข้างดีมากเลยนะครับเดี๋ยววันไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาซ้ำนะครับแต่ต้องบอกนะคลองเนี่ยหาปลากันก็เดือดนะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยนะครับก็จะมีแบบตกเหยื่อสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเหยื่อปลอมเนี่ยวันนี้รอดมาได้เนี่ยนะครับนะแล้วก็กัดดีขนาดเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับตะโขงเนี่ยนะครับยังไงขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจากลากันไปก่อนแถวบ้านเราก็มีปลานะอย่าลืมไปตกกัน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำ น้ายูจากลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ายูขออภัยมือโปรหัดตกด้วยฮะน้ายูเข้าใจคนหัดตกดีที่สุดเพราะนี่คือน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกติดตามการผจญภัยคลิปหน้าได้เลยนะครับวัยรุ่น กลับบ้านก่อน